ก็ยิงป๊อบเนี่ย สอบปัง สอบปังไปดง
ไปดง
นอนคว่ำ นอนหงาย
บิ๊กนอนลง ภาษาอังกฤษว่าบิ๊กคือนอน บิ๊กยวง บิ๊กยวง
จงเป็นตัวคลองมันเจ๊กล้องคุกลอกมันขึ้น
ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าพิธีชิกนะครับ
ที่อยู่กล้องสอง ที่อยู่กล้องสองเนี่ย
ไปเท่าได้มองจุกไปนี่
ก่อนนะ
มองกูไปนี่ มองกูไปนี่ เฮ้ย กูไปนี่ เฮ้ย โอ้ เหมือนหัตถบาส เหมือนพระบวชเนาะ นั่งหัตถบาส นั่งพระคอ
ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในช่วงของการเข้าพิธีจริงๆ นะครับ ก็จะมีหมอช้างนะครับ จะนั่งอยู่ข้างๆ นะครับ จะทำพิธีช่วยครูบานะครับ ครูบาก็จะเป็นผู้ประกอบพิธี
โอมสิทธิ์
โอมสิทธิ์
โอมศักดิ์
โอมศักดิ์
โอมรัก
โอมรัก
โอมไซ
โอมไซ
ไซจำรุ
ไซจำรุ
จุการ
จุการ
ละออขนาน
ละออขนาน
เอียดขนาน
เอียดขนาน
สิทธิ์ด้วยคำ
สิทธิ์ด้วยคำ
คำด้วยแม่น้ำมหาสมุทร
คำด้วยแม่น้ำมหาสมุทร
โอมสิทธิ์
โอมสิทธิ์
โอมศักดิ์
โอมศักดิ์
โอมรัก
โอมรัก
โอมไซ
โอมไซ
ไซจำรุ
ไซจำรุ
จุการ
จุการ
ละออขนาน
ละออขนาน
ละเอียดขนาน
ละเอียดขนาน
สิทธิ์ด้วยคำ
สิทธิ์ด้วยคำ
คำด้วยแม่น้ำมหาสมุทร
คำด้วยแม่น้ำมหาสมุทร
กำลังอยู่บ่ ย้อนมาสด
โอมสิทธิ์
โอมสิทธิ์
โอมศักดิ์
โอมศักดิ์
โอมรัก
โอมรัก
โอมไซ
โอมไซ
ไซจำรุ
ไซจำรุ
จุการ
จุการ
ละออขนาน
ละออขนาน
ละเอียดขนาน
ละเอียดขนาน
สิทธิ์ด้วยคำ
สิทธิ์ด้วยคำ
คำด้วยแม่น้ำมหาสมุทร
คำด้วยแม่น้ำมหาสมุทร
ฮะ
ขลัง
โอ้ ตำระฆังหมายถึงว่าให้ตีแรงๆ
ใช่ ใช่
อ๋อ ภาษากุยทำครั้ง
ครับ ว่าครั้ง
จะรับกรรมสิทธิ์
ทำครั้ง
หมอก่อนนะ
รับกรรมสิทธิ์หมอก่อนนะ
ตีแรงๆ
ก็ว่าต้น
รับกรรมสิทธิ์หมอก่อนนะ
รับกรรมสิทธิ์หมอก่อนนะ
จะไปชี้เป็นหมอ
จะไปชี้เป็นหมอ
ไม่ใช่ทำไอ้ด้วยตนเอง
ด้วยตนเอง
อันนี้ก็ทำโดยพระครู
พระครู
อาจให้ หาจังไรไม่มี
ไม่มี
เส
ตรงหัวด้วย ตรงหัวด้วย
ฮะ